ดวงรายวัน ประจำวันพฤหัสบดีที่ สิบเอ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขึ้น สาม ค่ำ เดือน ห้า ปีมะโรง คนเกิดวันอาทิตย์ การงาน ทำงานเรื่อยๆ สบายอกสบายใจ ยิ่งเป็นงานที่ต้องออกภาคสนาม คุณยิ่งรู้สึกมีความสุขในการทำงาน งานติดต่อประชาสัมพันธ์ หรืองานที่ต้องใช้วาทศิลป์ จะโดดเด่นก้าวหน้าและประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี การเงิน คุณหาเงินง่าย แต่มักจะใช้เงินเก่งด้วย ทำให้วันนี้คุณไม่มีเงินเก็บ แต่คุณก็มักจะไม่กังวล เพราะเชื่อมั่นในตนเองสูงว่าจะสามารถหาเงินได้ทัน ซึ่งคุณก็ทำได้ดังคิดจริงๆ ความรักและครอบครัว รักมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น ในใจของคุณยังรัก แต่ก็อยากจะมีเวลาส่วนตัว จึงอาจจะมีการตกลงแยกกันอยู่ หรือห่างกันสักพักเพื่อเพิ่มช่องว่างของคู่รัก คนโสด หากคุณกล้าพอที่จะเข้าไปทำความรู้จักกับคนที่คุณชอบ คุณก็จะแปลกใจที่มีผลตอบรับที่ดีกว่าที่คาดไว้ สีมงคล สีเทา สีบรอนซ์ สีควันบุหรี่ เสริมความเข้มแข็งมุ่งมั่น และความร่วมมือร่วมใจ ทิศมงคล ทิศใต้ เสริมอำนาจ ความน่าเกรงขาม และความสำเร็จ เวลามงคล สี่นาฬิกาสามสิบนาที ถึง หกนาฬิกาคนเกิดวันจันทร์ การงาน งานค้าขายทั้งปลีกและส่ง งานการเงิน ขายหรือให้เช่าอสังหาริมทรัพย์ และธุรกิจกงสี จะโดดเด่นก้าวหน้าดีมาก มีเกณฑ์ได้มรดกงานจากครอบครัว วันนี้หาเงินง่าย ใครที่มีลูกหนี้ วันนี้ก็จะได้รับชำระหนี้อย่างไม่ยากเย็น การเงิน ความภาคเพียรอดทนในการทำงานหนักของคุณ จะส่งผลเป็นรายได้ที่ชัดเจนในวันนี้ คุณจะมีกำลังใจมากขึ้น ว่าที่ทุ่มเทลงไปนั้นไม่ได้เหนื่อยฟรี จะมีข่าวดีทางด้านการเงินมาจากเงินค้างชำระ เงินตกเบิก หรือเงินที่คุณเคยคาดหวังว่าจะได้รับ แต่พบความยุ่งยากเมื่อในอดีต ความรักและครอบครัว คนโสดจะพบกับคนที่ถูกใจ ได้เจอเพื่อนที่รู้ใจกัน ถูกชะตากันเป็นพิเศษ ซึ่งมีสิทธิสานสัมพันธ์เป็นคนรักกันในอนาคตได้ ส่วนคนมีครอบครัว จะได้มีการร่วมฉลองกันในเรื่องดีๆ หรือมีการแสดงความรัก โรแมนติก ได้รับความใส่ใจจากคนในครอบครัวดีขึ้น สีมงคล สีขาว สีครีม สีเหลือง เสริมสุขภาพกายแข็งแรง สุขภาพจิตแจ่มใสสดชื่น ได้รับความเมตตา มีเสน่ห์ต่อผู้พบเห็น ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ เสริมความรักหวานชื่น มีเสน่ห์ เมตตามหานิยม ผู้คนเอ็นดูรักใคร่ เวลามงคล สามนาฬิกา ถึง สี่นาฬิกาสามสิบนาที คนเกิดวันอังคาร การงาน คาดหวังงานใหม่ หรือการเริ่มเปิดธุรกิจ จะประสบความสำเร็จ ได้รับข่าวดีให้คุณพอใจ วันนี้ลูกน้องบริวารดี จะช่วยเหลือการงานได้อย่างดีและซื่อสัตย์ คุณมีความกระตือรือร้น งานที่เกี่ยวกับการเก็งกำไร หุ้น การบริหารเงินและดอกเบี้ย จะโดดเด่นก้าวหน้าเป็นพิเศษ การเงิน เงินคือปัญหาใหญ่ในวันนี้ นอกจากจะหาเงินยากแล้ว ยังมีเกณฑ์ไหลออกอย่างต่อเนื่อง วันนี้คุณจะเครียดเพราะเรื่องเงินพอสมควร และอาจทำให้ล้มป่วยได้ จึงมีเกณฑ์ที่จะเสียเงินซ้ำซ้อนกับการรักษาสุขภาพตนเองเพิ่มเข้าไปอีก วันนี้ให้ใจเย็น อย่าเพิ่งคิดมากเกินไป โอกาสทางการเงินของคุณยังมาไม่ถึง ความรักและครอบครัว คนโสด มีเกณฑ์ต้องโสดต่อไป เพราะช่างเลือกและมองคนที่มีฐานะดีเป็นอันดับแรก ทำให้มีคู่แข่งเยอะ ส่วนคนมีครอบครัว มีความสุขตามอัตภาพ มีความมั่นคงในครอบครัวมากขึ้น สีมงคล สีเทา สีบรอนซ์ สีควันบุหรี่ เสริมการเงินคล่องตัว โชคลาภลอย และความช่วยเหลือทางการเงิน ทิศมงคล ทิศตะวันออกเฉียงใต้ เสริมความเชื่อฟัง ความอ่อนน้อม และโชคจากคนใกล้ตัว เวลามงคล สิบห้านาฬิกา ถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที คนเกิดวันพุธกลางวัน การงาน วันนี้มีเกณฑ์ได้ทำบุญ หรือเข้าร่วมพิธีทางศาสนา หรือองค์กรของคุณจะได้เข้าไปร่วมทำการกุศล ทำสาธารณประโยชน์แก่คนหมู่มาก ซึ่งจะสร้างความสุขและเพิ่มบารมีให้แก่คุณ การเงิน การเงินโดดเด่นและคล่องมือ งานที่เป็นเจ้าของทำเอง งานค้าขายที่ต้องมีการเดินทาง หรือการขยายเครือข่าย จะทำเงินให้กับคุณได้มาก ความขยันขันแข็งและวาทศิลป์ เป็นจุดแข็งในการสร้างรายได้ของคุณในวันนี้ ความรักและครอบครัว คุณมือเติบใช้จ่ายเพื่อคนรักหรือคนที่คุณหมายปองอย่างใจใหญ่ทำให้ได้ใจเขามาพอสมควรอย่างไรก็ดีคุณก็ยังมองหาคนที่จะทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้นไม่ใช่กัดก้อนเกลือกินหรือคอยพึ่งพาแต่คุณครอบครัวมีความสุขได้ใช้ชีวิตร่วมกันอย่างสนุกสนานและหรูหรา สีมงคลสีดำสีเทาสีน้ำตาลสีม่วงเข้มเสริมสุขภาพดีจิตใจเข้มแข็งร่าเริง ทิศมงคลทิศตะวันตกเสริมความโดดเด่นกล้าหาญอำนาจอิทธิพลผู้คนเกรงขาม เวลามงคล ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบสี่นาฬิกา คนเกิดวันพุธกลางคืน การงาน งานที่ต้องใช้ฝีมือความละเอียดอ่อนและความสามารถในทางสร้างสรรค์จะสร้างชื่อเสียงอย่างโดดเด่นให้แก่คุณในวันนี้คุณจะชอบที่จะได้รับความสนใจและมีกำลังใจจากคำชื่นชมวันนี้คุณมีพลังในด้านความคิดสร้างสรรค์สูง การเงิน หมุนเงินยากทวงถามจากลูกหนี้ก็มักจะพลาดหวังวันนี้ไม่ควรลงทุนใหม่หรือใช้เงินซื้อของชิ้นใหญ่ทั้งควรระวังจะเสียเงินจากปัญหาสุขภาพโดยเฉพาะที่เกิดจากความเครียดไม่ควรให้ใครยืมเงินในวันนี้ ความรักและครอบครัว ความรักสดใสแต่ก็ราบเรียบไม่หวือหวาคุณและคนรักเอื้ออาทรดูแลใส่ใจกันเป็นอย่างดีส่วนคนโสดมีเกณฑ์ได้พบรักที่ตามหาถูกใจกันตั้งแต่แรกพบ บางคนจะเปี่ยมสุขเพราะได้เริ่มคบหากับคนที่แอบรักมานานคุณฝันและพยายามให้ความรักครั้งนี้ดีและยั่งยืนที่สุด สีมงคลสีแดงสีทองเสริมการหมุนเงินคล่องมือมีโชคลาภมรดกกำไรจากการค้าขาย ทิศมงคลทิศตะวันตกเสริมสุขภาพกายผ่องใส จิตใจร่มเย็นชีวิตราบรื่น เวลามงคล เก้านาฬิกาถึง สิบนาฬิกาสามสิบนาที คนเกิดวันพฤหัสบดี การงาน ผู้ที่รับราชการทหารตำรวจหรือทำงานในระดับสูงในแขนงต่างๆจะได้รับชื่อเสียงเกียรติยศและโดดเด่นมีเกณฑ์ได้รับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งจะได้เข้าไปรับผิดชอบงานที่มีขนาดใหญ่ต้องรับผิดชอบสูงหรือได้ทำงานร่วมกับชาวต่างชาติซึ่งจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี การเงิน วันนี้หากพบปัญหาเรื่องเงินมักจะไม่ประสบความสำเร็จที่จะขอความช่วยเหลือจากใครบางคนจะถูกโกงถูกเอาเปรียบในเรื่องเงินธุรกรรมทางการเงินก็มีเกณฑ์จะถูกชุบมือเปิบถูกหลอกลวงให้เสียเงินระวังอย่าเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับการพนันและธุรกิจสีเทาคุณจะมีแต่เสียฝ่ายเดียว ความรักและครอบครัว วันนี้อาจต้องเหนื่อยหน่อยในเรื่องความรักยิ่งคนที่คบซ้อนหรือเล็งไว้หลายคนวันนี้จะเกิดกรณีรถไฟชนกันขึ้นได้ทำให้ต้องแก้ตัวเป็นพันละวันมีเกณฑ์จะผิดพลาดจนไม่เหลือใครสักคนด้วยระวังให้ดีสำหรับคนที่หลายใจ สีมงคลสีส้มสีแสดเสริมความสามัคคีไมตรีจิต ความเชื่อฟังทิศมงคลทิศตะวันออกเสริมโชคลาภฐานะได้ทรัพย์สินมรดก เวลามงคล สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา คนเกิดวันศุกร์ การงาน วันนี้ให้ระมัดระวังอุบัติเหตุโดยเฉพาะอุบัติเหตุทางท้องถนนและจากเครื่องจักรขนาดใหญ่งานที่มีการเดินทางจะมีอุปสรรคที่ไม่คาดฝันเข้ามาให้คุณปวดหัววันนี้ให้ระลึกไว้เสมอว่าไม่ควรประมาทเด็ดขาด การเงิน งานที่เกี่ยวกับครอบครัวการสังสรรค์จัดงานเลี้ยงอีเวนต์จะสร้างรายได้ให้กับคุณมากเป็นพิเศษในวันนี้คนในครอบครัวจะมีส่วนช่วยเหลือคุณทางด้านการเงินหรือแนะนำวิธีดีๆที่จะสร้างรายได้ให้กับคุณการเงินลื่นไหลไม่สะดุดติดขัดใดในวันนี้ ความรักและครอบครัว อย่าเอาแต่ฝันหวานคิดเอาเองว่าเขามีใจลองเข้าไปพิสูจน์ให้รู้แน่จะดีกว่าส่วนคนมีครอบครัวช่วงนี้อาจต้องเก็บตัวสักหน่อยเนื่องจากภาวะที่เกินควบคุมทำให้ต้องอยู่นิ่งๆไว้ก่อนอดทนและเป็นกำลังใจให้กันและกัน สีมงคลสีแดงสีทองเสริมความสงบสุขทางใจสุขภาพแข็งแรง ทิศมงคลทิศตะวันตกเฉียงใต้เสริมความเด็ดเดี่ยวความขยันขันแข็ง เวลามงคล สิบห้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที คนเกิดวันเสาร์ การงาน คุณยังต้องอดทน ต่อสู้กับงานตรงหน้า ที่มักจะมีอุปสรรคหรือปัญหาให้คุณตามแก้อยู่เสมอ แต่ด้วยกำลังใจและความกระตือรือร้นของคุณ ทำให้คุณสามารถผ่านมันไปได้อย่างดี และได้รับคำชื่นชมอีกด้วย การเงิน ผู้ใหญ่เพศชายจะช่วยเหลือและให้โชคด้านการเงินแก่คุณในวันนี้ งานที่ต้องใช้ connection งานศิลปะ และงานที่ต้องออกแบบใช้ความคิดสร้างสรรค์ จะทำเงินให้กับคุณได้มากเป็นพิเศษ และควรเข้าทางผู้ใหญ่ เพราะเงินจะเข้ามาเพราะผู้ใหญ่เป็นส่วนใหญ่ในวันนี้ ความรักและครอบครัว วันนี้ เรื่องรักสำหรับคุณแล้วมักจะเป็นเรื่องซับซ้อน และทำความเจ็บช้ำให้คุณมากกว่าความสุข ระวังการเข้าไปเป็นมือที่สามโดยไม่ได้ตั้งใจ หรือผู้ที่มีคู่อยู่แล้ว ก็อาจจะจับได้ว่าคนรักของคุณมีใจเป็นอื่น แต่ก็ไม่ควรตีโพยตีพาย ให้ตั้งสติให้ดี คุณมีดีกว่าที่คุณคิด สีมงคล สีส้ม สีแสด เสริมสุขภาพแข็งแรง และความเบิกบานใจ ทิศมงคล ทิศตะวันออกเฉียงใต้ เสริมความรักมั่นคง ความช่วยเหลือดูแล เวลามงคล เก้านาฬิกา ถึง สิบนาฬิกาสามสิบนาที